ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกำชับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎจราจร
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้มีมติเห็นชอบให้มีการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันและลดการบาดเจ็บและความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในระดับพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้จังหวัดตรังได้กำหนดมาตรการองค์กรและมาตรการที่เหมาะสมกับพื้นที่โดยให้ทุกส่วนราชการสถานศึกษาสถานพยาบาลหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานประกอบการเป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย 100% พร้อมทั้งนำระบบเทคโนโลยีมาสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจังกับผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่รวมถึงกำชับให้ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานผู้นำองค์กรและผู้นำชุมชนได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน